สวัสดีครับกิมลองให้นะครับผมสำหรับครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มีของเอามาวางมาโชว์เพื่อนๆดูเนี่ยเพราะว่าตัวของตอนนี้มันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือล็อคประตูดิจิตอลแบบสแกนใบหน้านะครับในคลิปทำบ้านให้ผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ได้แนะนำไปแล้วว่าปลดล็อกแบบนี้นอกจากจะดูล้ำแล้วนะครับยังเหมาะกับผู้ใหญ่ที่บางคนเนี่ยลายนิ้วมืออาจจะเริ่มเลือนลางแล้วก็ทำให้ปลดล็อกยากด้วยครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันว่ามันใช้งานยังไงทำอะไรได้บ้างรวมถึงใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีความน่าใช้ขนาดไหนแล้วมันก็ดูดีกว่าตัวของสแกนลายนิ้วมือหรือเปล่าครับโดยตัวล็อกตัวนี้จะเป็นของทาง HiLock นะครับผมยี่ห้อเดียวตัวที่เราเคยรีวิวตัวของล็อกด้วยสแกนลายนิ้วมือไปแล้วตัวสแกนใบหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันรุ่นที่เราได้เอามาลองให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะเป็นตัว เอช แอล เก้าห้าหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวท็อปของเขาเลยแล้วก็จะมีขายที่ Home Pro ด้วยนะครับแต่ไม่ว่าจะซื้อที่ช่องทางไหนเนี่ยอันนี้ก็จะมีบริการมาติดตั้งให้ถึงบ้านด้วยเรื่องบริการติดตั้งเนี่ยอันนี้บอกไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อจากไหนยี่ห้ออะไรก็ตามทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่บริการติดตั้งให้เนี่ยอันนี้ส่วนตัวมองว่าอย่าหาทำนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ช่างติดตั้งตัวจริงแล้วก็ คือมันวุ่นวายมากต้องใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะสุดๆเลยล่ะอย่างตัวที่เราติดตั้งเนี่ยอันนี้ก็นึกว่าจะไม่นานนะแต่ถึงเวลาจริงๆเนี่ยใช้เวลาล่อไปหลายชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีขั้นตอนการเซาะไม้อะไรต่างๆเนี่ยเพียบเลยครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวล็อกมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับโดยตัวล็อกเองเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับความแข็งแรงของตัวนี้ไม่น่าห่วงครับตอนที่ยังไม่ประกอบเข้าไปเนี่ยจับแล้วเหล็กทั้งแท่งเลยครับมีตัวล็อกอยู่หลายแกนแล้วก็สามารถล็อกแบบ manual จากภายในบ้านได้เหมาะสำหรับเวลาที่เราอยู่บ้านไม่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ปลดล็อกเข้ามาได้เลยนะครับ เราสามารถตั้งค่าการใช้งานต่างๆเนี่ยได้จากบนตัวล็อกเลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จโดยการตั้งค่านี้เนี่ยไม่ต้องโหลดแอปเลยก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าการปลดล็อกด้วยใบหน้าหรือว่าลายนิ้วมือ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยยังรองรับการปลดล็อกด้วยการ์ดการกดรหัสหรือว่าผ่านแอปก็ได้นะแต่ว่าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยจริงๆผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ตั้งค่าด้วยการกดรหัสขนาดนั้นเพราะการกดรหัสเนี่ยมันมีการทิ้งคราบเอาไว้บนตัวล็อกเนาะก็อาจจะทำให้เกิดความหละหลวมของความปลอดภัยได้นะครับด้านในของบ้านเนี่ยอันนี้ก็จะมีเป็นหน้าจอนะครับสามารถใช้เป็นตาแมวดูคนที่มากดกริ่งหรือว่าคลิปที่ตัวล็อกเนี่ยบันทึกเวลาที่คนผ่านไปผ่านมาหรือปลดล็อกประตูได้ด้วยโดยเราจะต้องเอาตัว micro เอส ดี card เนี่ยมาใส่เอาไว้ก่อนถึงจะดูได้นะครับแต่ถ้าเลือกจับแค่ภาพมันสามารถส่งเข้ามาเครื่องเราได้เลยโดยไม่ต้องใส่เมมเพิ่มนะ ตัวล็อกเนี่ยจะมี built-in Wi-Fi สองจุดสี่ มาให้ด้วยอันนี้ก็สามารถแจ้งเตือนได้หลากหลายนะครับทั้งคนปลดล็อกกดกริ่งแบตจะหมดหรือว่าพยายามจะพังประตูเข้ามา แล้วก็ของที่แถมมาให้ในกล่องนอกเหนือจากตัวล็อกแล้วก็จะมีเป็นการ์ดแล้วก็กุญแจมาให้อย่างละสองชุดนะครับสำหรับการเพิ่มผู้ใช้ที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้าลายนิ้วมือการ์ดอันนี้จะต้องทำการเพิ่มที่ตัวล็อกเท่านั้นนะครับส่วนตัวรหัสเนี่ยสามารถตั้งค่าผ่านแอปก็ได้โดยแอปที่ใช้ในอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว U Smart Go นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเจ้าตัวแอป U Smart Go มันทำอะไรได้บ้างนะครับโดยในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยอันนี้เราต้องทำการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ประตูล็อกนะครับผมเข้ากับตัวของสมาร์ทโฟนของเราก่อนโดยสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับคนแรกที่เชื่อมต่อเข้าไปเนี่ยจะได้สิทธิ์เป็น Owner ซึ่งจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ Owner เนี่ยสามารถตั้งค่าให้ผู้ใช้คนอื่นเนี่ยเป็น Manager หรือว่า User ได้นะครับ โดยแต่ละสิทธิ์เนี่ยก็จะสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยตัว User เนี่ยอันนี้ก็สามารถเปิดปิดล็อกได้เพียงอย่างเดียว แต่ว่า Manager เนี่ยอันนี้ก็จะสามารถเพิ่ม User ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถเพิ่มตัว Owner หรือว่า Manager เองได้นะ โดยสิ่งที่เราสามารถทำได้ผ่านแอปเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการปลดล็อกระยะไกลนะครับ แล้วก็ดูบันทึกการปลดล็อกนะครับโดยบันทึกการปลดล็อกเนี่ยในตอนแรกมันจะมาเป็นเพียงรหัสเช่น Face สิบเอ็ด Fingerprint หนึ่ง แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะจำได้ยากใช่ไหมว่าใครเป็นใคร ตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าชื่อผู้ใช้เหล่านี้เองได้นะครับ กลับไปที่การตั้งค่า password ซึ่งจะมีตัวเลือกให้เยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจากการตั้งค่าให้ใช้รหัสครั้งเดียว หรือใช้ในช่วงวันเวลาที่กำหนด จำกัดเวลาเข้าออกพวกนี้ได้หมดนะครับอันนี้ก็เผื่อให้คนงานแม่บ้านชั่วคราวใช้อะนะ แล้วเราสามารถเพิ่มคนเข้าไปในสถานที่ต่างๆได้ผ่านในตัว Family ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัว Family ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันแปลกๆ ผมว่ามันน่าที่ใช้เป็น Place หรืออะไรพวกนี้มากกว่าเนาะ เพราะว่าคือเราก็ไม่น่าที่จะมีหลาย Family ขนาดนั้น ถ้าบอกว่าในหนึ่งสถานที่มีตัวล็อกตัวนี้เนี่ยหลายห้องอาจจะฟังดู make sense กว่าหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องประสบการณ์ใช้งานบ้างนะครับว่าหลังจากใช้งานตัวนี้มาเป็นอย่างไรแตกต่างจากตัวที่เราเคยใช้งานมามากน้อยขนาดไหนนะครับ อันแรกเลยก็เอาเป็นเรื่องของการปลดล็อกแล้วกัน ไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะครับ โดยเทคโนโลยี Face Unlock ที่ใช้ใน HiLock ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยิงแสงอินฟราเรดออกมา เหมือนกับที่ใช้ใน iPhone นะครับผมตรวจจับใบหน้าได้ค่อนข้างแม่นยำแหละ ใช้มาเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอว่ามันปลดล็อกมั่วนะครับใส่หน้ากากอยู่ก็ปลดล็อกไม่ได้นะครับผมจะลงทะเบียนใบหน้าก็ไม่ได้ แล้วก็การปลดล็อกเนี่ยก็ทำได้รวดเร็วเอาซะมากๆอยู่นะครับ จัดว่าดีเลย ส่วน feeling ตอนเริ่มใช้งานเนี่ยคือภาพรวมวัสดุต่างๆก็โอเคแหละ อยู่ที่หน้าบ้านเราก็ดูหรูหราไฮโซดีนะครับ แค่ตอนที่มันมีโอกาสได้พูดเนี่ยอันนี้จะแบบนิดนึงตรงที่ว่ามันจะสำเนียงจีนที่เปล่งออกมาเนี่ยมันอาจจะฟังดูขัดขัดหูอยู่บ้างนะครับ ส่วนปัญหาเรื่องการใช้งานอันแรกเลยก็คือปลดล็อกด้วยใบหน้าลายนิ้วมือแล้วก็การ์ดเนี่ยจะไม่สามารถตั้งค่าช่วงเวลาใช้งานได้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนกับเป็น password ที่ทำได้ครบๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการตั้งค่าสามแบบนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตลอดไปเลย มันก็เลยจะดูเหมือนกับความฉลาดเนี่ยมันจะหายหายไปนะครับ และรุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่รองรับ Apple Watch ด้วยนะครับ ซึ่งล็อกตัวที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็นอีกแอปที่ชื่อ ที ที Lock อันนี้มันตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่ตัว เอช แอล เก้าห้าหนึ่ง มันขาดหายไปเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ attendance นะครับที่มันสามารถเช็คได้ว่าแต่ละ user เนี่ยมีการเข้าออกงานมากน้อยขนาดไหน คนไหนเข้ากี่โมงอย่างไรได้บ้าง คือเรียกว่าเป็นตัวฟีเจอร์ช่วยทางฝั่งของ เอช อาร์ เนี่ยในการเช็คชื่อพนักงานได้เลยด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่เหมาะสำหรับใครที่ต้องการจะเอาไปใช้ติดตั้งในสำนักงานนะครับ แล้วก็ความแปลกๆของไอ้ตัว เอช แอล เก้าห้าหนึ่ง อีกอย่างนึงเนี่ยผมว่าจะอยู่ที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำการปลดล็อกด้วยไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือ ลายนิ้วมือหรืออะไรก็ตามทีทุกๆแบบเนี่ยปลดล็อกปุ๊บมันจะเปิดให้ทันที คือมันไม่มีลูกบิดที่เราจะต้องบิดอีกทีนึงเพื่อเปิดประตูเข้าไปนะครับ อันนี้เนี่ยคือจะมองว่าเป็นข้อดีสะดวกก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีมือมันก็ปลดล็อกให้เลยใช่ไหมแต่ว่าในทางกลับกันมันก็จะรู้สึกแปลกๆ มันจะขัดกับความเคยชินของการเป็นประตูหรือมั้งว่าถ้าปลดล็อกอะไรพวกนี้แล้วก็คือต้องมีการบิดต้องมีการผลักอะไรสักอย่างเข้าไปอีกทีนึงอะเนาะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาในข้อต่อมาเหมือนกันครับว่า คือถ้าเกิดว่าเราต้องการปลดล็อกทิ้งเอาไว้ แต่ว่าไม่อยากจะเปิดประตูค้างอ้าเอาไว้เนี่ย อันนี้ก็เพื่อกันพวกลมพวกแมลงอะนะ ตอนที่เราจัดปาร์ตี้ที่บ้านมีคนมาเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือจะมีคนเข้าออกตลอด ก็กลายเป็นประตูต้องแง้มตลอดเวลา ไม่มีตัวลูกบิดมาล็อกเอาไว้ แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์ที่มันสามารถบันทึกใบหน้าคนตอนที่ทำการปลดล็อกด้วย Face Unlock หรือว่า Fingerprint แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะมีปัญหาว่า มันมักจะ delay นิดหนึ่งทำให้เวลาที่มันบันทึกภาพมาเนี่ยหน้ามันจะมาแบบแค่ครึ่งหน้าหรือมาแบบแค่นิดเดียวอะ่ะมันจะ delay ไปหน่อยแล้วก็ตอนนี้ไม่สามารถตั้งค่าได้ด้วยนะ มันก็จะมีความเสี่ยงว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการจะมองเห็นว่าเอ้ยเออใครมากับคนนี้หรือเปล่ามาคนเดียวไหมอะไรยังไงเนี่ยบางทีมันก็จะบันทึกภาพได้แบบไม่เต็มไงสำหรับแหล่งพลังงานของ เอช แอล เก้าห้าหนึ่ง ตัวนี้นะครับผมเขาจะมีเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะสามารถถอดออกมาชาร์จแบตได้ หัวก็จะเป็นแบบ micro ยู เอส บี นะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยตามสเปคบอกว่าเปิดปิดได้เป็นหมื่นครั้งเลย คือถ้าเกิดว่าบ้านที่เขาออกน้อยๆนะครับ ก็น่าจะใช้กันเป็นปีกว่าจะหมดนะ แต่ว่าปัญหาที่เราหงุดหงิดหน่อยเนี่ยก็คือมันดูปริมาณแบตที่เหลืออยู่ยากไปหน่อยนึง ก็อาจจะเผลอใช้จนหมดได้นะครับ ตรงนี้ก็ทางที่ดีเนี่ยก็ลองจำไว้เลยแล้วกันว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ถอดออกมาชาร์จสักรอบ อันนี้ก็น่าจะปลอดภัยสุดครับ โดยรวมแล้วเนี่ยล็อกประตูด้วยใบหน้าของ HiLock อันนี้ครับถือว่าใช้งานได้โอเคอยู่นะ ก็คือมีมุมที่สะดวกกว่าลายนิ้วมือการ์ดหรือว่าโทรศัพท์อยู่หลายๆด้านนะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขการใช้งานที่จุกจิกที่ก็ควรรู้ก่อนตามที่บอกไปนะครับ โดยราคาของเจ้าตัว เอช แอล เก้าห้าหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับผมราคาขายที่เขาตั้งเอาไว้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับตัวปลดล็อกใบหน้ารุ่นอื่นของแม้แต่ของทางตัว HiLock เองเนี่ยก็จะถือว่าราคาแรงไม่ใช่น้อยนะครับ โดยตัว HiLock เองก็จะมีรุ่น เอช แอล เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับที่ราคาจะหารครึ่งไปเลย จากสเปคบนกระดาษเนี่ยก็ดูแทบจะไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะนะ แล้วก็ฟีเจอร์เหมือนกันเกือบหมดนะครับยังไงลองสอบถามทาง HiLock กันดูอีกทีได้ ซึ่งเกิดใครคิดว่าราคายังแรงเกินไปเนี่ยลองพิจารณาตัวที่เราเคยแนะนำไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่กี่พันนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเป็นปลดล็อกใบหน้านะ ก็จะมีเป็นลายนิ้วมือแอป แล้วก็ปลดล็อกด้วย Apple Watch นะครับ ซึ่งเอาจริงผมว่ามันก็ตอบโจทย์แล้วก็เพียงพอสำหรับการใช้งานอยู่ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าว่าถูกใจยังไงกับคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพวกเรา แล้วก็ครั้งหน้าถ้ายังไม่อยากจะพลาดว่าเราจะมีอะไรมาแกะกล่องลองให้อีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ คราวนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ